สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะจะ มาแนะนำเพื่อนๆให้รู้จัก ตลาด Night Market หน้าหาดจอมเทียนนะคะ ที่น่าสนใจมีอยู่สองแห่งด้วยกันนะคะ ก็คือ Jomtien Night Market และก็ ตลาด Miami Street Food นะคะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือ Jomtien Night Market นะคะ อยู่ประมาณ ซอยจอมเทียนประมาณนะคะจำไม่ได้ประมาณจอมเทียน 7 หรือ 8 ประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ โรงแรมซีบรีซนะคะ ถ้าหากว่า ใครไปพักที่โรงแรมซีบรีซจอมเทียนนะคะ เดินออกจากโรงแรมเลี้ยวขวามาประมาณ 2 ซอยก็เจอตลาด Night Market แห่งนี้แล้วนะคะ ก็ จะมี ที่นั่งนะคะ หน้าหาดชมหาดฟินๆไปเลยค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ Jomtien Night Market
อ่านจอมเทียนไนท์มาร์เก็ตด้วยค่ะ
แล้วก็ จะมีที่นั่งดื่มนั่งกินแล้วก็หันหน้าไปทางหน้าหาดนะคะ ถ้าหากว่ามานั่งยามเย็นก็ชมพระอาทิตย์ตกไปด้วยเลย ได้เลยนะคะ
วันนี้ถนนเส้น หน้าหาดจอมเทียนคึกคักอยู่นะคะ
และตลาด Night Market ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็คือ ตลาด Miami Street Food ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะMiami Street Food เป็นตลาด Night Market แห่งใหม่ของหาดจอมเทียนนะคะ ก็จะมีอาหารที่น่าสนใจหลากหลายทีเดียวนะคะ ทั้ง อาหารทะเล ทั้งบาร์บีคิวนะคะ เครื่องดื่ม เบียร์สด เบียร์ขวด เบียร์กระป๋อง <laughs> มี ทุกชนิดเลยค่ะ ให้เลือกทานนะคะ รวมทั้งผลไม้สด และช่วงเวลานี้นะคะก็ไม่ได้เป็นช่วงวันหยุด แต่ บรรยากาศในตลาดแห่งนี้ก็ดูคึกคักทีเดียวนะคะ มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมา ซื้ออาหารรับประทาน บ้างก็ซื้อกลับบ้านบ้างก็ซื้อนั่งรับประทาน ที่โต๊ะที่ทางตลาดจัดไว้ให้นะคะ ดูบรรยากาศในตลาดแห่งนี้ คึกคักนะคะ แล้วก็ เป็น จุดศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวบริเวณหาดจอมเทียนที่ จะต้องไม่พลาดนะคะ อย่าลืมนะคะ ตลาดอยู่ใกล้ๆกับ โรงแรมแกรนด์จอมเทียนนะคะ บาย